ตัวไหนครับ
น้ำตาเดือดแก่ สวัสดีครับผมน้ำตาเดือดแก่ชัยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาหลังต่อยเสร็จก็ซ้อมมา
ซ้อมปกติเลยซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ เกียร์ชัยครับ
ก็อยู่ที่กำแพงเพชรที่เดิม
ครับ
มีใครช่วยเป็นผู้บังซ้อมตอนนี้
มีพี่น้องในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สูงร้อยเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
น้ำหนักปล่อยหกสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอครับ
เทพมังกรครับ
อ่า อ่าเทพมังกรเคยไม่ไม่เคยต่อยกันด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
เข่าครับ
วันนี้มาเจอเทพมังกรแล้วมวยเข่าเหมือนกันอีก
ครับ ครับ
เรามีอาวุธอื่นเสริมไหม
มีครับ
อ่าแล้วนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
ก็เราดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับลุงเรืองเล็กครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็โอเค
ชนะคะแนน
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็เวทเดิมถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ น่าจะได้วิ่งหน่อย
อ่าก็มายืดเส้นยืดสายสักนิดเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ประมาณ สองสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็
หลัก
หลายนาน
ร้อยบวกแล้วเนาะ
ครับ
คนจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
ฝากช่วยช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่ๆน้องชาวกำแพงเพชรช่วยเป็นกำลังใจด้วย
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ